อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม อยู่กับผมนะครับ ฟาร์มเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พามาหาซื้อสินค้านะครับ พอดีของที่ร้านหมดนะครับก็เลย ต้องเข้ามาซื้อเองนะครับ เพราะว่า ลูกค้า ต้องการนะครับก็เลยต้องเข้ามาเลือกซื้อเองเลยนะครับ วันนี้เราจะเข้าที่ดูโฮมนะครับ อุปกรณ์หลายอย่างเลยครับที่ขาดนะครับ เราจะพาไปชมกันนะครับว่า ดูโฮม ที่ผมเลือกซื้อสินค้ามีอะไรบ้างนะครับ ดูโฮมจะเปิดเจ็ดโมงครึ่งนะครับผม เจ็ดจุดสามศูนย์ นะครับ ก็ขณะนี้เวลา เจ็ดจุดสามเจ็ด นะครับ เจ็ดจุดสามเจ็ด นะครับพอดี นะครับ อันนี้น่าจะเปิดแล้วแหละ เดี๋ยวจะเข้าไปดูกันนะครับ นี่นะครับ ถึงแล้ว สำหรับใครที่เปิดร้านใหม่ๆ ก็แวะมาที่นี่ได้เลยนะครับ มีสินค้าที่มากมายหลากหลายนะครับ เยอะแยะไปหมดนะครับ แล้วก็ ราคาโอเคนะครับ ราคาโอเค ก็ ก็เช็คดูก่อนนะครับ เช็คดูก่อน เดี๋ยวผมจะพาไปเช็คดูอันไหนที่ ขายดีนะครับ นี่นะครับผม ดูโฮมหนึ่งเจ็ดสี่หกนะครับผมวันนี้วันหวยออกด้วยครับ ไม่รู้จะ ได้เลขอะไรกันบ้างครับผม วันนี้วันที่สิบหกนะครับเอ้ยสิบเจ็ดครับ สิบเจ็ด สิงหานะครับ โอเค เราไปกันเลยนะครับ ถึงแล้วนะครับ โอ้อากาศร้อนมากเลย นี่ตอนเจ็ดโมงกว่านะครับนี่ อ่ะขึ้นไปเลย โอ้ ทุกวันนี้รถ ร่วมเยอะนะครับของดูโฮมนี่จะมีรถหลากหลายครับ เพื่อให้การสะดวกในการขนส่งนะครับ นี่ครับตอนเช้าๆก็จะอบรมพนักงานนะครับ ช่วงเช้า เปิดอย่างเนี้ย มาเช้ามากเลยนะครับ เปิดแล้วครับเดี๋ยวเข้าไปกัน นะครับ นี่นะครับตอนนี้เราก็อยู่ในดูโฮมนะครับ เยอะแยะไปหมดเลยครับอันนี้ผมมาดูไม้อัดนะครับ ไม้อัดจะเอาไปขายนะครับ เอาไปขายด้วยเอาไปทำชั้นวางของด้วยครับ คือเรา เผื่อขายด้วยนะครับก็เอา เอาไปสักสิบ สิบห้าแผ่น นะครับ อ่าไปสักสิบห้าแผ่นดีกว่านะครับ ส่วนตัวสิบห้ามิล เอาไว้ก่อนนะครับเราจะขายที่ขายดีก็คือ สิบมิลนะครับนี่ สิบมิล ดูราคาครับ สี่ร้อยสี่สิบเก้านะครับ สิบมิลนะครับเดี๋ยวเอาสิบมิลไปขายนะครับเดี๋ยวจะสั่งกับพนักงาน มันจะขายดีครับพวกนี้จะเอาไปตีแบบนะครับ ส่วนมากเอาไปตีแบบ เทคานนะครับเทคานเททับหลังนะครับ โอเคนะครับสำหรับ มาอัดผ่านไป นี่ครับ แล้วก็เดินดูของ ที่ร้านเรามีขายแล้วก็ดูราคานะครับ อันนี้ ลวดหนามลวดหนามผมก็มี มีแล้วผ่านครับ ลวดหนามมีแล้วผ่าน มาดูลวดมันเหล็กนะครับลวดมันเหล็ก นี่ครับลวดมันเหล็กก็ ราคาใช้ได้เลยนะครับ ราคาใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเอาไปสัก สี่ห้าม้วนนะ ครับ
เดี๋ยวไม่อาจที่เปิดบินข้างในห้องก่อนนะคะ
เปิดบินก่อนเหรอ อ๋อ ครับ นะครับ เราก็ได้ลวดมัดเหล็กแล้วนะครับ มีเยอะนะครับหลากหลายสินค้าให้เลือกนะครับ จะมีเป็นโซนนะครับโซนวัสดุก่อสร้างนะครับแล้วก็โซน การ ไฟฟ้าครับ ดูตะแกรงก่อนนะครับ อ๋อตรงนี้มั้ง อันนี้น่าจะเอาไปใช้ การฉาบเสานะครับ ไปโอบเสาแล้วก็ฉาบ นะครับ นี่จะเอาไปสักม้วนหนึ่งนะครับ เอาไปแบ่งขายก็ได้ครับ ขายกันเป็นเม็ดนะครับ โอเค
ไม่มันเป็นลูกโอใช่ไหม ถ้าเราเป็นลูกวี
ก็มีตะแกรงยืด ตะแกรงยืด ตะแกรงยืดก็แล้วแต่ลูกค้าสั่งนะครับอันนี้ผมยังไม่ลง ไม่ได้สต็อกนะครับ อ่า มีอะไรบ้าง สงสัยผมจะไปที่น็อตตะปู นี่นะครับเจอแล้ว อ่าโซนน็อตตะปูนะครับโซนสกรูนะครับโซนนี้ผมมาประจำนะครับ โซนที่มาประจำก็มีโซนนี้แหละ ก็จะมีให้เลือกนะครับมีให้เลือก นี่ครับ มีหลายราคานะครับให้ให้ดูที่ป้ายก่อนนะครับ มันจะมี แล้วแต่ครับมันจะมีถูกมีแพงแล้วแต่ยี่ห้อนะครับ ดูครับเยอะแยะนะครับ แต่ถ้าในเป็นกล่องแบบนี้ ราคาจะจะถูกกว่านะครับต้องดูด้วยดูราคาเช็คเอานะครับ มีเป็นโซนนี่โซนน็อต แรกๆผมก็มาซื้อที่นี่แหละ จนทุกวันนี้ก็มีเซลล์เข้ามานะครับ ก็สำหรับใครหลายคนที่ยังไม่ อ่า ยังไม่มีเซลล์เข้าก็ มาดูที่นี่ได้นะครับผม พวกกระดาษทรายก็มีนะครับ เยอะแยะเลย มีทุกอย่างนะครับที่นี่ มีทุกอย่างนะครับ เราดูกระดาษทรายก่อน เบอร์แปดสิบเบอร์แปดสิบ ก็จะมีเบอร์แปดสิบเบอร์ร้อยแล้วก็เบอร์พันนะครับที่ผมเอาไปขายนะครับ กระดาษทรายขัดเหล็กนะครับ นี่ ร้อยเจ็ดสิบ ตรงไหนเนาะ ไม่เห็นครับโอ้นี่เจอละเบอร์แปดสิบ นี่นะครับ จะเอาแพ็คใหญ่เลยก็เยอะเกินนะครับ เราดูก่อน มีแบ่งขายไหม ปึกหนึ่งมันเยอะไปนะครับ พันกว่าบาท ตกแผ่นละ สิบแปดบาทเออทำไมแพงจัง ทำไมแพงจังไม่เอานะครับ เจ็ดบาทต่อแผ่น โอ้โห แสดงว่า มันขึ้นนะครับนี่ เพราะที่ร้านผมขายแค่สิบห้าบาทต่อแผ่นนะครับ ดูนะครับ ตก ยี่สิบบาท ต่อแผ่นนะครับ ผมว่ามันแพงไป สิบแปดบาทต่อแผ่น ไม่ไหวครับไม่เอาครับ ไปที่อื่นก่อน ต้องเช็คราคาเรื่อยๆครับเพราะว่ามันขึ้นมันลงนะครับ แต่ผมจะไปโซนน็อตตะปู นะครับ นี่นะครับโซนน็อตตะปูนะครับ ผมจะเอาน็อตไปขายนะครับนี่ น็อตเสานะครับขายดีนะครับนี่ น็อตเสา ตัวยาวก็มีตัวสั้นก็มี ส่วนมากจะเป็นห้านิ้วครึ่งนะครับเดี๋ยวดูห้านิ้วครึ่ง จะมีเบอร์บอกตรงนี้นะครับ นี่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  ห้านิ้วครึ่งอยู่ตรงไหนเนี่ย นี่นะครับนี่ก็เป็นโซนข้อต่อข้องอนะครับสำหรับ พี วี ซี นะครับ ก็มาเลือกชมได้นะครับ ให้ดูราคาเอานะครับ แต่ละตัวก็มีหลายยี่ห้อครับแต่ละยี่ห้อก็ไม่เหมือนกันอย่างนี้ครับต่างกัน สองบาทบาทเดียวสองบาทนะครับ ให้ดูยี่ห้อเอาครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะเอาตัวที่มันโอเคนะครับปานกลางนะครับใช้ได้ยี่ห้อ ยี่ห้ออะไรนะ A ครับยี่ห้อ A ครับแล้วก็ยี่ห้อท็อป ท็อปแล้วก็มี สาม เอ นะครับประมาณสามยี่ห้อนี้ครับ นะครับเลือกชมได้นะครับผม โอเคครับ นี่ครับนี่ก็จะเป็นโซนพวกเกี่ยวกับห้องน้ำนะครับเกี่ยวกับกระเบื้อง ยานงยาแนวคิ้วกระเบื้องคิ้วบันไดนะครับ คิ้วกระเบื้องผมก็เอาไปขายเยอะอยู่นะครับ นี่ก็ ว่าจะหาดูก่อน ดูที่ราคาด้วยครับดูราคา นี่ครับที่ผมจะเอาไปขายสิบห้าบาทนะครับไอ้แพงๆนี่ขายยากครับ โอเคนะครับต้องดูราคาก่อนเอานะครับ เอาไปขายนะครับเลือกดูดีๆนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมเลือกของเสร็จก็ จะไปจ่ายตังค์แล้วนะครับตอนนี้ของครบแล้วนะครับผม โอเคนะครับนี่ก็ขึ้นของเสร็จแล้วครับ ว่านี่ก็ ขึ้นของเสร็จแล้วครับก็ อ้าว พอดีเอารถมาจอดขึ้นของครับ ถ้าโหลดของจากข้างนอกก็ต้องรอนะครับเนี่ย ถ้าโหลดจบจากคลังสินค้าข้างนอกก็ต้องรอเขาขึ้นของ นี่ครับเสร็จแล้ว ก็ รอรถออกนะครับ อันนี้ก็ เอาทำไมเขามาเอาเอามาแรงเราขึ้นเนี่ย คันนี้ครับ ใช่ครับ ครับครับ อันนี้เดี๋ยวให้พนักงานขึ้นนะครับ มีท่อ พี วี ซี แล้วก็มีไม้อัดนะครับเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็ พอดีตรงนี้ ในคลังสินค้านี่ก็ เราต้องมาแจ้งก่อนนะครับเพราะว่าต้องรอแล้วก็ ส่วนเล็กๆน้อยๆเราก็เข้าไปซื้อข้างในนะครับ บางอย่าง จะได้ไม่เสียเวลาครับ บางอย่างของพวกนี้เราก็ซื้อข้างในนะครับนี่ อันนี้เราซื้อข้างในนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นคลังสินค้านะครับก็คือเราต้องไปสั่งที่เคาน์เตอร์นะครับสั่งแล้วก็ให้ให้เขาโหลดโหลดออกมาให้นะครับ เห็นไหมครับพอผมสั่งเสร็จปุ๊บผมก็ไปเลือกตรงนี้เสร็จ เลือกของตรงนี้เสร็จปุ๊บกลับมาก็ของก็ขึ้นพอดีนะครับผมจะได้รวดเร็วนะครับสำหรับที่ดูโฮมนะครับ นี่นะครับ ใครที่ยังไม่เคยมาก็ ประมาณนี้นะครับจะได้รู้นะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับเพราะว่า ถ้ามาสั่งถ้าสั่งพวกของใหญ่ๆหลังมันจะต้องรอนานนะครับเป็นชั่วโมงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวรอรปภมาขึ้นของให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ ครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมสวัสดีครับ